สวัสดีค่ะพายมอสควานหญิงค่ะ วันนี้แม่ควานก็จะนำคะแนนนะคะ ที่คุณแม่มารินะคะ คุณแม่เอมินนะคะ ท่านเมตตาพายเพชรกับพายร่ำใหญ่นะคะ
ครับเร็วครับเร็วขอบคุณครับขอบคุณคร
เพื่อัที่จะหาคะแนนนะคะ
บ
เป็น
ล่ำใหญ่ขอบคุณครับกันเลิกขอบคุณคร
ขอบคุณเคฟขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนนะคะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้ว
ครับเราหลอกกันเลิกครับครั
ครับ
บ
เนี่ยเราก็จะได้ส่งมอบคะแนนนะคะ ที่คุณแม่มารินะคะ ท่านเมตตานะคะ
นะครับขอบคุณแม่มะลิด้วยนะครับเก็บอ่ะ
สอง
เก็บอ่ะเก็บอ่ะเก็บอ่ะครับกันเลิกครับสวยอ่ะครับกันเลิกครับอ่ะ
รู้ ด้วยนะครับรู้ด้วย
ครับเรารอกันเลิกครับอ่ะขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ ก็ได้ส่งต่อให้กับเจ้าของบ้านนะคะพายลำใหญ่กับพายเพชรนะคะ
นะครับขอบคุณแม่มะลิด้วยนะครับ
2,000 คะแนนนะคะที่คุณแม่มะลิเมตตานะคะ
นะครับ
2,000 คะแนนนะคะ
นะครับก็จะสร้างบ้านให้กับน้องลำใหญ่นะครับเป็นซุ้มดอกเห็ดนะครับ
เพื่อจะ สมทบทุนนะคะ
ลำใหญ่ นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณ แม่มะลินะคะ แล้วก็คุณป้ากรด้วยนะคะ
นะครับขอบคุณป้ากรด้วยนะครับสำหรับ
2,000 คะแนนนะคะ เมื่อเช้านะคะ
คะแนนช่วยสร้างบ้านให้กับ
แม่ควานก็ได้มอบคะแนนนะคะ
น้องลำใหญ่และพี่เพชรนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอให้คุณแม่และครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ
เดี๋ยวนะฮะลำใหญ่มานี่เห็นกล้องไม่ได้นะครับจะชอบเล่นกล้องอย่างเดียวเลยนะครับลำใหญ่
คุณแม่จ๋า บารมีช้างสารปกปักรักษานะคะเห็นกล้องไม่ได้ค่ะล่ำใหญ่ <laughs> ล่ำใหญ่ชอบโชว์กล้องนะคะล่ำใหญ่ <laughs> อันนี้ก็พายล่ำใหญ่นะคะ
<laughs> ลำใหญ่ครับกันเลิก
เป็นช่องของพายล่ำใหญ่นะคะกับพ่อพายเพชรนะคะ
ไป ครับ
นี่เลยนะคะ ดอกเห็ด บ้านดอกเห็ดนะคะ ที่ ของพายเพชรกับพายล่ำใหญ่เนาะจะทำเป็น
นะครับต่อหม้อยังไม่แห้งดีนะครับ
ต่อหม้อยังไม่แห้งค่ะ ตอนนี้
นะครับยังไม่แห้งดีนะครับ
<laughs> เลยต้องให้พายเพชรไปอยู่กับพายล่ำใหญ่ก่อน นี่ก็จะทำต่อหม้อนะคะ เป็นดอกเห็ด
เป็นซุ้มหลังคานะครับเป็นจั่วบ้านนะครับ
เป็นซุ้มหลังคานะเหมือนจั่วบ้านนะคะ เราจะไม่ทำเป็นวงกลมนะคะ เพราะว่าเวลาลมมา ลมจะแรงเนาะ จั่วบ้านนี่จะแข็งแรงกว่านะคะ
ใช่ครับเพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่
ควาน
โล่งนะครับพื้นที่โล่งโอกาสที่เวลาพายุเนาะ
จ้ะ
มันก็จะมาเต็มๆถ้าเราทำเป็นซุ้มดอกเห็ดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาลมเข้ามาปุ๊บมันจะหมุน
ใช่ค่ะ
โอกาสที่จะขาดง่ายแต่ถ้าเป็นทรงจั่วบ้านนะทรงจั่วบ้านมาปุ๊บมันจะทะลุไปเลย
ใช่ค่ะ อ๋อ
ครับ
ก็เลยทำเป็นจั่วบ้าน
ครับคล้ายๆจั่วบ้านนะครับ
จ้ะ
ก็จะกว้างหน่อยครับประมาณ6 เมตรครับ
ค่ะ
ประมาณ 6 เมตร
จะได้คุ้มแดดคุ้มฝนหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ครับก็
เพราะว่าสูง
ดีระดับหนึ่งครับ
ดีระดับหนึ่ง จะให้ดีเลยเหมือนบ้าน
ครับแต่ว่าถ้าจะเอาแบบเป็นโรงมันก็ยากเนาะแต่ก็คะแนนมันก็ต้อง
<laughs> คะแนนใช้คะแนนเยอะค่ะ
สูงนะครับ ครับ ก็ให้น้องพอได้หลบแดดหลบฝน
นู่นค่ะ อันนี้ก็เป็นของพลายล่ำใหญ่ นี่ของพลายเพชรนะคะสองเชือกค่ะ
ครับ
ช่องพลายล่ำใหญ่นะคะ ก็จะไลฟ์ YouTube เร็วๆนี้ค่ะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้ยังพ่อควานเขายังไม่ว่าง ก็เลยยังไม่ได้ไลฟ์ YouTube ค่ะ
กำลังหาที่ทำบ้านอยู่ครับ
อันนี้ก็ยังหาคะแนนนะคะ เป็นบ้านดอกเห็ด ให้กับสองเชือกสองหนุ่ม พายเพชรกับพายล่ำใหญ่
ครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มารินะคะ คุณแม่เอมินนะคะ ที่เมตตาเป็นคะแนนให้กับพลายเพชรกับพลายล่ำใหญ่วันนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณป้ากรด้วยนะครับขอบคุณแม่มะลิ
ขอ ค่ะ อวยพรเลยค่ะ
ด้วยนะครับ
อวยพรด้วยค่ะ
คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นดังปรารถนานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับบารมีช้างปกป้องรักษานะครับครูประกรรมปกป้องรักษานะครับขอบคุณคร
ขอบัคุณนะคะขอบแม่ควานก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
บ
ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ช่วยเมตตานะคะ สมทบคะแนนให้กับพายหม้อนะคะ บ้านใกล้จะสำเร็จนะคะ ก็จากพ่อพระแม่พระใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ คะแนนที่เมตตานะคะ แม่ควานก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ปกป้องแม่พระใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยเมตตาเป็นคะแนนให้กับพายมอสนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดนะคะ มุ่งมั่นดังปรารถนานะคะ ทำธุรกิจอันใดก็ขอให้เจริญนะคะ รวยรวยเฮงเฮงนะคะ เป็นเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีนะคะ